สวัสดีครับ พบกับ YouTube งัดแงะการช่างนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำการลดแสงหน้าจอของตัวจอ Android ติดรถยนต์นะครับ ปัญหาหลักๆที่เจอผู้ใช้ส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ ก็คือขับตอนกลางคืนนะครับ แสงมันจ้าแยงตามากนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันนะครับ ในคลิปนี้ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม เดี๋ยวมาเริ่มกันนะครับ จอ Android เนี่ยครับโดยทุกยี่ห้อแล้วมันจะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับการลดแสงอยู่แล้วนะครับนี่ครับลดนะครับ เราลดจนสุดแล้วแต่ว่าตอนกลางคืนนะครับ มันก็ยังจ้าอยู่นะครับ มาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับตอนนี้เราต้องพึ่งแอปนะครับอันดับแรกนะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าผมแนะนำเป็นแอปชื่อแอปว่าโหมดกลางคืนนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยโหมดกลางคืนนะครับ เราก็เลื่อนหาครับแอปหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าครับพอเข้ามาแล้วก็กดติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะไปอยู่หน้าจอหลักเรานะครับ ก็เปิดแอปขึ้นมาครับ ถ้าแอปมันถามอะไรก็ให้กดยอมรับนะครับ ตกลงตลอดนะครับ อันนี้เราลองมากดเริ่มการใช้งานมันนะครับแล้วกด play เข้าไป เห็นไหมครับ จอมันจะมืดลงนะครับ มืดลงเลยนะครับ มืดมากนะครับ เราสามารถกำหนดความมืดมากน้อยได้ตรงนี้นะครับ ตรงรูปดินสอตรงนี้นะครับ เราก็เลื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อยากให้มืดมากเราก็เลื่อนเข้าไปครับ มืดจนแบบมืดสนิทเลยนะครับ นี่นี่ครับ มืดสนิทเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้กับจอ Android ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ที่สามารถโหลดแอปโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับโหลดแอปพลิเคชัน เดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับอ่าตัวนี้คือหน้าจอที่ยังไม่ได้เปิดแอปนะ ครับเดี๋ยวลองเปิดแอปกัน ดูหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมครับ มันจะมืดลงเลยครับ ระดับหนึ่งนะครับ ตามที่เราต้องการก็อยากมืดมากก็ไปตั้งค่าตรงที่รูปดินสอนะครับ ด้านในได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ แอปก็มีให้เลือกหลากหลาย นะครับ ก็สามารถเลือกเอาได้นะครับ ผมแนะนำเป็นแอปตัวนี้นะครับ โหมดกลางคืนนะครับ ก็คลิปนี้สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ